นานาเห็นคลิปวิดีโอตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับ ผมเอ็มร้อยลีนะครับนานาเห็นคลิปวิดีโอตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ ขยะกองนั้นนะครับ มันเกิดจากความผิดพลาดของผมนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ แต่ผมต้องขออนุญาตออกตัวก่อนนะครับ ว่าเราเนี่ยไม่ได้มีความต้องการนะครับ ที่จะทิ้งขยะกองนั้นเนี่ยในบริเวณที่เราตกปลาเลยนะครับ ผมและทีมงานนะครับ เก็บขยะใส่ถุงดำเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเวลาลงเรือกลับบ้านเนี่ย ผมเนี่ยเอารถคันที่ผมขับอยู่ตรงนี้นะครับ ไปถอยรถลงไปเก็บของทั้งหมดรวมถึงขยะด้วยขึ้นมาไว้บนรถแล้ว แล้วก็เอารถขับขึ้นเนินมา แล้วก็มาถ่ายรถกันกับเพื่อนอีกคนนึงนะครับ ที่ไปด้วยกันนะครับ กับทีมงานนะครับที่ไปด้วยกัน แต่คราวนี้มีน้องคนหนึ่งนะครับเขารับผิดชอบเรื่องขยะนะครับเขาไม่ได้เอาขยะขึ้นมานะครับ น้องผมโทรไปหาน้องเขาแล้วน้องก็ขอโทษขอโพยนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยนะครับ ในฐานะที่เป็นผมขออนุญาตพูดว่าผมเป็นหัวหน้าของทีมแล้วกันนะครับ ผมขอรับผิดชอบเรื่องนี้นะครับ ตอนนี้3 ทุ่มกี่ทุ่มวะ ตอนนี้นะครับ2 ทุ่ม 44ผมตีรถจากผมกลับจากตากเนี่ยมาถึงพิษณุโลกแล้วนะครับ แล้วผมรู้ข่าวนี้นะครับ เพื่อเป็นการขอขมานะครับ พี่น้องชาวจังหวัดตากนะครับ แล้วก็ขอขมานะครับ นานานักกีฬาตกปลาชาวจังหวัดตากนะครับ ผมกำลังจะขับรถกลับไปที่จังหวัดตากนะครับ ไปเก็บขยะที่บริเวณอ่างเก็บน้ำนะครับ ที่ผมไป วันนี้นะครับ ผมยังไงผมต้องขอผมในฐานะเอ็มร้อยดีนะครับ ผมต้องขอโทษนะครับนานานักกีฬาตกปลานะครับ แล้วก็ขอโทษนะครับ ชาวจังหวัดตากด้วยผมขอโทษมาณที่นี้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มครึ่งนะครับนานาครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงที่จังหวัดตากแล้วนะครับ เดี๋ยวคืนนี้พักผ่อนที่โรงแรมที่อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ แล้วตื่นเช้ามานะครับ ผมจะเดินทางไปที่อ่างเก็บน้ำแม่ท้อนะครับ เพื่อไปแก้ไขนะครับ สิ่งที่ผมและทีมงานนะครับเผลอทำผิดพลาดไปโดยที่ผมและทีมงานไม่ได้ตั้งใจนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ท้อจังหวัดตากแล้วนะครับ ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ ถ้าผมทำคลิปวิดีโอขอโทษแบบนี้นะครับ อยู่ที่บ้านที่พิษณุโลกนะครับ ผมว่ามันก็ยังไม่พอ ถ้ามีคนมาทิ้งขยะที่หน้าบ้านผม แล้วผมรู้นะครับ แล้วก็เขาโทรศัพท์มาว่าขอโทษ ผมก็ยังรู้สึกไม่พอใจอยู่ดี เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาอยู่ที่นี่นะครับ บริเวณจุดที่เกิดเหตุตรงนั้นนะครับ เพื่อแสดงความขอโทษจากใจครับผมและทีมงานนะครับ ไม่ได้มีความตั้งใจนะครับ ที่จะทิ้งขยะในบริเวณนั้นจริง ๆ นะครับ ขยะในคลิปนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่มีใครทราบครับ แน่นอนว่าเป็นของใคร แต่ผมเข้าไปดูเนี่ย ผมเห็นหม้อที่ทิ้งอยู่ในถุงขยะ ผมรู้ทันทีเลยนี่คือสิ่งที่ผมทำผิดพลาดนะครับ นั่นคือกองขยะของผมนะครับ เกิดจากความสับเพร่านะครับ ที่น้องทีมงานนะครับ ไม่ได้เอาขึ้นรถนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีแค่หม้ออย่างเดียวนะครับ คือในคลิปผมเห็นขยะอื่นนะครับ ด้วยแล้วผมถามน้องทีมงานเขาบอกว่าอ๋อตอนที่อยู่ที่หมายที่บริเวณที่ออกเรือไปนะครับ ที่หมายเนี่ยมันมีขยะของคนอื่นด้วยนะครับแล้วน้องทีมงานก็อาสาเก็บมาทิ้งนะครับ คราวนี้สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าสั้นๆอีกทีนึงนะครับว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ คืออย่างนี้ครับเดี๋ยวติดตามมานี่ก่อนคืออย่างนี้ผม ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ผมจอดรถนะครับ แล้วก็ผมก็ไปลงนั่งเรือตรงนู้นออกไปตกปลาข้างนอกตรงนู้นนะครับ และคราวนี้พอถึงที่หมายแล้วเนี่ยตกปลาเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็จะกลับนะครับ น้องๆน้องทีมงานเนี่ยนะครับเขาก็เก็บขยะเดินไล่เก็บขยะใส่ถุงดำทีมเรานะครับ จะมีทีมเก็บขยะอยู่แล้วคนหนึ่งนะครับ เดินไล่เก็บขยะใส่ถุงดำพอเก็บใส่ถุงดำเสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นเรือมาด้วย ไว้ข้างล่างตรงจุดที่เอาเรือมาจอดนะครับ แล้วผมก็ถอยรถลงไปนะครับ เพื่อเอาของเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมาใส่ท้ายตรงนี้นี่ ผมถอยรถคันนี้นะครับคันนี้เลยนะครับ มาใส่ท้ายตรงนี้เต็มเลยนะครับ พอใส่ท้ายเต็มเสร็จแล้วนะครับ ก็ขับขึ้นมาจอดตรงนี้ครับนี่ขึ้นมาจอดตรงรถสีส้มนะครับ แล้วก็มีการถ่ายของจากรถผมเนี่ยไปใส่อีกรถอีกคันหนึ่งคราวนี้ของมันต้องเอาลงรถครับ คราวนี้น้องทีมงานเนี่ยเวลาถ่ายของขึ้นไปขยะจะต้องไปอยู่อีกรถคันหนึ่งขยะที่กองอยู่ที่พื้นเนี่ยรวมถึงของด้วยนะครับ จะถูกถ่ายไปอีกรถคันหนึ่งนะครับ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าน้องเนี่ยลืมหยิบถุงดำใส่เข้าไปในรถด้วยนะครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างคิดว่าจะเก็บขึ้นรถนะครับ นี่คือปัญหาที่เกิดความสับเพร่าของทีมงานของผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยมีปัญหาคือขยะไปวางอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะขยะวางตรงนั้นหมามันก็คุ้ยกระจายเลยนะครับ ยังไงผมต้องขอโทษนะครับ แทนน้องทีมงานนะครับ แล้วก็ขอโทษชาวจังหวัดตากนะครับ แล้วก็ขอโทษนักกีฬาตกปลาทุกท่านนะครับ ที่ มันเกิดข้อผิดพลาดจากความสะเพร่าของผมและทีมงานผมขอโทษครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะไถ่โทษด้วยการผมจะเดินไล่เก็บขยะ ผมคิดว่าความขอโทษอย่างเดียวไม่น่าจะเพียงพอนะครับ แต่วันนี้ผมจะไล่เก็บขยะบริเวณเนี้ย แทนคำขอโทษให้หมดเลยนะครับ ผมขอโทษอีกครั้งนะครับ หวังว่านานาจะให้อภัยผมนะครับ